สวัสดีครับ วันนี้ผมพิทักษ์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาส่งมอบรถของคุณหยุนนะครับผมวันนี้คุณหยุนเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพลาดกระบังครับ
กรุงเทพลาดกระบังเนาะแถวๆหนองจอกปะ
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเนาะโอเคก็วันนี้มาออกรถรุ่น แคป S เนาะแต่งสวยมากคันนี้แนวยีราฟแคะเลยใส่ยางสองห้าห้าเนาะโหลดหน้าสองหลังสามสวยงามเนาะก็ไม่ทราบว่าหยุนทำอาชีพอะไรครับ
ทำงานบริษัททำงานโรงงานครับผม
งานโรงงานนะพนักงานบริษัทเนาะนะครับผมเป็นไงบ้างครับ มีความรู้สึกยังไงเวลาออกรถข้ามข้ามจังหวัดเรากังวลไหมตอนแรก
ตอนแรกก็กังวลอยู่ครับ
ครับผมแล้วแล้วเป็นไงพอได้คุยกับผมทำเรื่องปุ๊บเป็นไง
พอได้คุยแล้วก็สบายใจครับมั่นใจครับ
สบายใจ มั่นใจด้วยเนาะนะครับผมผมมีการส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาที่นู่นใช่ไหม
ครับ
มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะนะครับแล้วก็ระหว่างขั้นตอนการตกแต่งผมได้มีการส่งรูปให้ดูตลอดไหม
ครับผม
เนาะส่งความคืบหน้าให้ดูตลอดเนาะสบายใจ
ครับผม ครับ
เนาะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปส่งมอบก่อนนะครับผมสวัสดีครับ